ที่เป็นบอกว่าไม่อยากมี
ถามว่า
อ๋อ
ใครไม่อยากมี
พี่คือพี่เบนน่ะอยากมีแล้ว
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้
เบนอยากมีแล้วใช่
ทำไมคะพี่กี้คะยังไม่พร้อม
คือยังกี้ยังไม่ค่อยพร้อมอะค่ะ แต่เบนเขาเหมือนจะพร้อมมานานแล้วแหละ
แต่เห็นพี่ชายเขาก็เรียกร้องมาว่าอยากมีแล้ว
ใช่พี่ชายเขาก็อยากมีมานานแล้วมีตั้งอยากมีตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วล่ะ
ครอบครัวก็เร่ง
<laughs> พี่ชาย
ครอบครัวก็เร่งด้วยค่ะหรือว่า
ก็นิดนิดนึงค่ะ คุณแม่คุณแม่กี้นะคะถามตลอด
เป็นห่วงอะไรอยู่คะพี่กี้ทำไมถึงยังไม่อยากมีรูปร่างหรืออะไร
จริงๆรูปร่างมันไม่ใช่หรอกค่ะ รูปร่างมันแค่ส่วนนิดเดียว จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันก็เนาะมีวิธีลงง่าย แต่ก็กี้ว่าคงคงอยู่ที่ใจกี้มากกว่า <laughs> ใช่ใช
ยังไม่พร้อมเหรอคะหรือว่า
พี่กี้ว่าเมื่อไห่ร่จะถึงจะพร้อมค่ะอีกสักกี่ปีดีคะพี่ถึงจะมีน้องได้
ยังไม่ทราบเลยอ่ะคือก็ก็ก็ทราบว่าคนอยากรู้นะ แต่ว่าตัวเราเองก็ยังอยากรู้แต่ว่ายังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้
พี่กลัวไหมคะว่าถ้าอายุมากไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้การมีลูกเนี่ยยากมากขึ้น
ก็ก็เคยคิดค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้คิดหนักเท่าไหร่เพราะความที่เรายังไม่พร้อมไงเราก็เลยไม่ได้มองไปข้างหน้าไกลเท่าไหร่
ด้วยความที่แบบเหมือนพี่ชายอยากมีมากเขามาพูดอะไรกับเราไหมพี่แบบ
ไม่ไม่นะคะคือจริงๆเรื่องนี้คุยคุยกันไว้แล้วค่ะ
เร่ง
คือเขาก็ทราบว่ากี้ไม่พร้อม
แล้วแต่เรา
ใช่
เห็นว่าไปเที่ยวทะเลกันมาภูเก็ตเป็นไงบ้าง
เออ
happy ดีค่ะ ก็ไปฉลอง
อืม
ไปครบรอบแต่งงาน
ค่ะ
ค่ะ
หวานไหมคะทริปนี้
อืม
อะไรนะคะ
หวานไหมคะ
หวานไหมคะ
ก็ดีค่ะดี
ของขวัญอะไรแลกกันไหมคะสองปี
<laughs> อะไรนะคะ
มีของขวัญอะไร
มีของขวัญแทนใจ
ก็จริงๆก็ก็เป็นการที่พาเขาไปทริปนี้มากกว่าค่ะ
เห็นพี่ชายบอกว่าเป็นคนจัดแจงทุกอย่างให้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่ก็คือยังไม่บอกเขาว่าจะไปไหนอะค่ะ จนไปถึงที่
มีทริปหน้าที่จะไปอีกไหมคะ
ก็รออยู่นะรอเขาว่าง <laughs> จริงๆกี้เป็นคนชอบเดินทางอยู่แล้วค่ะชอบเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ย
อืม อืมที่ไปกันมา feedback จากพี่ชายเป็นยังไงบ้าง
happy ค่ะเขา happy มากก็คือเขาเป็นคนทำงานเยอะอะค่ะ
<laughs> เออ อืม
แล้วเวลาทำงานติดติดกันไม่ได้พักบางทีเขาก็จะเครียดก็คือการไปอย่างเงี้ยเขาก็จะ relax
ค่ะ
เรียกว่าเราเป็นคนทำเซอร์ไพรส์นะคะ
ทริปนี้เนี่ย
ก็นิดนิดนึงค่ะใช่
เห็นว่าตอนไปทานอาหารก่อนหน้านี้ก็เป็นเราแบบจัดแจงทุกอย่างทำอะไรเลย
ใช่ใช่ค่ะพาไปทานข้าวก็ก็ยังไม่บอกว่าไปไหนอะไรนะคะ
หลอกเขาว่ายังไงคะ
บอกแค่ไม่บอกว่าไปไหนอะค่ะแต่ว่าพอใกล้ๆเขาก็รู้แล้วพอขับไปถึงใกล้ๆค่ะ
เออ
อืม
พี่ชายว่าไงบ้างเซอร์ไพรส์บอกอะไรเป็นพิเศษไหม
ชอบไหมคะที่เราเซอร์ไพรส์
ก็ happy happy มากเพราะอย่างที่กี้บอกหลังๆก็ทำงานหนักอะค่ะแล้วเราก็เป็นคนที่ว่างกว่าเขาก็เลยคิดว่าเออเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆดีกว่า
แล้วพี่ชายเขามีอะไรเซอร์ไพรส์เรากลับคืนด้วยไหมคะ
ก็ มีมีค่ะมีแต่ว่าที่ที่บ้านให้ที่บ้าน
เป็นไรคะบอกได้
ได้อะไรมาคะ
แย้มๆได้ไหม
ไม่มีอะไรมาก <laughs> ให้ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช่
ไม่ได้อะไร เออ ไม่มีแบบว่าของแทนใจอะไรให้ไว้อย่างนี้
ก็ปกติมีมีค่ะแต่ว่าปีนี้เราเหมือนแบบแลกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมากกว่า
อืมอืม